สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ หก สิงหาคม ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด สี่ กับ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ สี่ แปด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า แปด เจ็ด จับคู่ก็ ห้า แปด แปด ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย สองกับห้า สามกับหก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 หก สอง ห้า หนึ่ง หก ห้า สาม สาม สอง ห้า สอง สาม หก จับคู่ก็ สอง สาม สาม สอง สาม ห้า ห้า สาม สาม หก หก สาม หก ห้า ห้า หก นะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ หรือจะจับเลขคู่เลขคี่ก็ได้ อันนี้สอง อันนี้สี่กับแปด สองกับหก สี่แปดสอง สี่แปดหก แปดสองหก สองหกสี่ สามห้าเจ็ด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ สองหกสี่ สองหกแปด สองสี่แปด สี่แปดสอง สามห้าเจ็ด โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ